สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า Bonjour mes amis français มาเด้อจ้ะเด้อกินอาหารเช้า กินกล้วยด้วย ก่อนไปทำงาน <laughs> หาแนวกินพี่น้องเอ้ยมาเด้อทุกท่าน FC ทุกท่าน ทุกทั่วโลกที่เข้ามานะคะกินกล้วยกาแฟก่อนไปทำงาน ช่วงนี้เขางานยามเว้นพี่น้องบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป กินข้าวเลิกงานมาก็หิว <laughs> ขี้คร้านเฮ็ดคลิป <laughs> ช่วงนี้ลูกสาวมาอยู่นำพี่น้องรอกลับเมืองไทยนั่งโทษกับข้าวให้กิน กลับมาก็เมื่อยอาบน้ำกินข้าวแล้วบ่ขี้คร้านเฮ็ดคลิปตื่นเช้ามาก็ไปอีก ประมาณนี้บ้านเขาพากันเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเนาะพากันเกี่ยวข้าวควบๆอยู่สบายดีกันทุกคนนะคะ ลูกเต้าข่อยไปใส่เบิดบุ <laughs> บ่เป็นหยังดอกพากันเฮ็ดการเฮ็ดงานลูกๆก็ได้เมื่อใดกินฮอดก็ค่อยมาลูกชายแม่ทีมงานฟุตบอลแตกกระจายกันหมดแล้วแม่ก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สดคิดฮอดทุกคนนะพี่น้องต่างคนต่างทำมาหากินเนาะบ่ว่ากันช่วงนี้ก็อากาศเย็นพี่น้องฝรั่งเศสอากาศเย็นเป็นช่วงเป็นหวัดจังแหบๆดูแลสุขภาพกันพี่น้องเนอะอากาศบ่ดี เริ่มหนาว เย็นเจี๊ยบเลยหิมะตกบ่ไกลจากนี้พี่น้องกล้วยเพิ่มพลังก่อนไปทำงาน เว้นกินกล้วยมาโดน ตอนแรกเพิ่นว่ากินกล้วยบ่ดีกินเบาหวานเป็นเบาหวานซั่นพี่น้องก็เลยเซากิน ลูกให้ลูกว่าเฮ้ยกินกล้วยมันเป็นน้ำตาลธรรมชาติซั่นดีกว่าเจ้าสิไปกินนั่นพวกขนมหยังนี่นู่นนั่นซั่นให้แม่ได้กาแฟอุ่นๆสุดยอดพี่น้องกาแฟอุ่นๆจ้ะ กินฮ้อนบ่ได้ แสบคอ คนอื่นเขากินฮ้อนได้ ยายศิริวรรณกินฮ้อนบ่ได้เด้พี่น้อง ต้องเอาอุ่นๆ เอา กินน้ำฮ้อนบ่เก่ง บาดคอ <laughs> ใกล้เวลาสิกลับบ้านแฮ่งสงสาร คันได้ใครแต่บ่คิดเนาะพี่น้องเนาะ คันคิดแล้วมันช้า เป็นไร มันบอกพวกเจ้าว่า เดี๋ยวอันเฮ็ดคลิปจักหน่อยนี่ก็สิไปอัน สิโทรไป สิแชทไปหาช่าง หรือโทรไปหาช่างก่อนพี่น้อง เพิ่นว่าขอเวลาเกี่ยวข้าวว่าซั่น เกี่ยวฮอดใดซั่นเด้ ขอเวลา 10 มื้อ มื้อนี้วันที่ 15 แล้ว <laughs> ยันยายศิริพรก็ยังบ่พากันลงมืออยู่ ตั้งเสาไว้ซื่อพี่น้องเอ้ย เงือดไหล สิได้โทรไปหาเพิ่น เป็นจั่งใด พากันเก็บเกี่ยวข้าวแล้วแล้วติ คือเงียบแท้ สิว่าอยู่ <laughs> อู้ ทรงผมบ่เป็นทรงผมพี่น้องเอ้ย นะ ผมยายศิริพรกำลังขึ้นพี่น้องจ๋า จากที่ร่วงไป เป็นกระจุกกระจุกอยู่เห็นไหม <laughs> เป็นกระจุกกระจุกอยู่พี่น้อง ผมกำลังขึ้น กำลังเลี้ยง กินยา กินยากำลังเลี้ยงนะคะ เลี้ยงกำลังขึ้น เป็นกระจุกกระจุกอยู่ ตะกี้สันบางหลายพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ กินยามาได้ 2 เดือนกว่าพี่น้อง 2 เดือนกว่า เข้าเดือนที่ 3 แล้ว ก็ถือว่าบ่ร่วงหลายคือตะกี้ แล้วก็ขึ้น ผมน้อยขึ้นหลายจ้ะ สีกระโดกิเลอยู่ กำลังเลี้ยง <laughs> เอาพี่น้องจ้ะ บ่เฮ็ดคลิปยาวดอก ส่ำนี้แหละ จะเอาเวลาไปแชทหาช่าง โอเคนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคุยนำด้วยจ้ะ ไปละ บ๊ายบายจ้ะ ส่ำนี้ละ พ้อกันใหม่ในไลฟ์สดหรือว่าเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ ชีวิตง่ายๆ ในฝรั่งเศส คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ไปละจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ